กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Skinwalker ปีศาจแปลงร่างแห่งสหรัฐอเมริกา ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แบบนี้อีกครับ ตำนานของ Skinwalker นั้นถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนานในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในชนเผ่านาวาโฮ ชนเผ่านาวาโฮนั้นเป็นหนึ่งในชนเผ่าพื้นเมืองของสหรัฐอเมริกา และเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ชนเผ่านาวาโฮนั้นได้เล่าว่ากลางทะเลทรายที่เงียบสงัดในอเมริกาตะวันตกเฉียงใต้ มีสิ่งมีชีวิตลึกลับซ่อนตัวอยู่ มันไม่ใช่สัตว์ มันไม่ใช่คน แต่มันเคยเป็นคนมาก่อน หรือที่เรารู้จักกันในนาม Skinwalker นั่นเอง Skinwalker มีความหมายว่าผู้ที่เดินในร่างของสัตว์ โดยทั่วไปแล้วการที่ใครคนหนึ่งจะเป็น Skinwalker ได้นั้น ส่วนใหญ่จะเป็นหมอผีหรือชามานที่ทำวิธีการต้องห้ามของชนเผ่านาวาโฮ นั่นก็คือการฆ่าสมาชิกในครอบครัวเพื่อแลกกับพลังที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ โดยพลังนี้ผู้ที่ทำนั้นจะสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าอะไรก็ได้ เช่น หมาป่า สุนัขจิ้งจอก นกฮูก หรือแม้กระทั่งปลอมตัวเป็นมนุษย์คนอื่นก็สามารถทำได้ แต่ส่วนใหญ่นั้นร่างกายจะผิดรูป มีลักษณะบิดเบี้ยว เช่นแขนขายาวผิดปกติ ตาเรืองแสงได้ หรือการเดินการขยับไม่เป็นธรรมชาติ โดยสิ่งแปลกเหล่านี้ก็ทำให้ชนเผ่านาวาโฮสามารถแยกได้ว่าสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตที่เห็นนั้นเป็นตัวจริงหรือ Skinwalker กันแน่ และ Skinwalker นั้นยังสามารถเลียนเสียงของคนของสัตว์ที่มันเคยได้ยินอีกด้วย เช่นเสียงของพ่อแม่หรือเพื่อนเพื่อใช้ในการหลอกล่อให้มาเปิดประตูนั่นเอง บางตำนานบอกว่า Skinwalker สามารถอ่านใจและควบคุมจิตใจของมนุษย์ได้ และชนเผ่านาวาโฮยังเชื่ออีกว่าถ้าหากว่าจ้องตามันตรงๆ คุณจะถูกคำสาปหรือเสียชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุอีกด้วย และในสหรัฐอเมริกาก็ยังมีที่ที่มีคนได้เจอกับ Skinwalker อยู่หลายครั้ง และก็เป็นที่ที่ชาวนาวาโฮเชื่อว่า Skinwalker ได้อาศัยอยู่ที่นั่น โดยสถานที่นั้นมีชื่อว่า Skinwalker Ranch ในรัฐยูทาห์ สหรัฐอเมริกา โดย Skinwalker Ranch นั้นมีความใหญ่ประมาณ หนึ่ง พันสามร้อย ไร่ และยังเป็นที่ที่ได้รับรายงานการเกิดสิ่งแปลกประหลาดเยอะที่สุดในสหรัฐอเมริการองจาก Area ห้าสิบเอ็ด อีกด้วย โดยสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยใน Skinwalker Ranch นั้นคือแสงประหลาดกลางทุ่งข้าวโพด วัวหรือสิ่งมีชีวิตที่ถูกฆ่าอย่างลึกลับ เงาร่างสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ และยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ของครอบครัวกูสมานที่เชื่อว่าพวกเขาได้เผชิญหน้ากับ Skinwalker ตรงๆ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครอบครัวกูสแมนย้ายเข้าไปอยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่งในรัฐยูทาห์บริเวณใกล้เคียงกับ Skinwalker Ranch พวกเขานั้นได้เข้าไปอยู่สักพัก ก็เริ่มเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวัวที่พวกเขาเลี้ยงอยู่ ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เหมือนกับมีสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์บุกมาโจมตีวัวของพวกเขา รวมไปถึงการเจอหมาป่าตัวใหญ่มาก มีลักษณะผิดปกติ หน้าตาแปลกประหลาด ถูกยิงด้วยปืนลูกซอง แต่ก็ไม่เป็นอะไร หรือในตอนกลางคืนนั้นจะมีคนมาเรียกชื่อคนในครอบครัวพวกเขา ทั้งๆที่บริเวณรอบฟาร์มของเขานั้นไม่มีเพื่อนบ้าน หรือมีคนอาศัยอยู่เลย หรือในเคสที่สองนี้เป็นเคสของเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ได้ออกไปตั้งแคมป์ในบริเวณรัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา โดยพวกเขาได้เล่าเรื่องหลอนเอาไว้ว่าในขณะกลางคืนที่พวกเขาทุกคนนั้นนอนอยู่ในเต็นท์พวกเขาได้ยินเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งเรียกขอความช่วยเหลือตามมาด้วยชื่อของพวกเขา เมื่อพวกเขาได้เดินออกไปนอกเต็นท์เพื่อไปสำรวจสิ่งดังกล่าว เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีรูปร่างลักษณะไม่เหมือนมนุษย์ มีแขนขายาวผิดปกติ และมีการเดินที่แปลกมาก ทำให้พวกเขาทุกคนรีบวิ่งหนีออกจากป่า และสาบานว่าจะไม่ไปแคมป์ที่นั่นอีกแล้วหรือในเคสที่สามเป็นเคสของเด็กหนุ่มในชนเผ่านาวาโฮ ที่เขาได้เล่าและให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่ามีวันหนึ่ง เขาได้เดินผ่านภูเขาภูเขาหนึ่งในตอนกลางคืนเพื่อที่จะเดินกลับบ้าน เขาได้เจอกับสัตว์รูปร่างแปลกประหลาดตัวหนึ่งที่ยืนสองขาหัวคล้ายกับหมาป่า และมันก็จ้องมาที่เขา เขาจึงนำไฟฉายส่องไปที่มัน สายตาของหมาป่าตัวนั้นเป็นสีแดงเลือดน่ากลัว และจู่ๆหมาป่าหรือปีศาจตัวนั้นก็ได้พูดขึ้นมา เรียกเขาให้เข้าไปหา โดยเด็กชายคนนี้ได้บอกว่าเสียงที่มันพูดออกมานั้นเหมือนเสียงของพ่อเขาเลย เขาจึงรีบวิ่ง วิ่งให้ไกลที่สุด และก็กลับบ้านในตอนเช้า เขาได้เล่าเรื่องนี้ให้กับครอบครัวเขาฟัง ทุกคนในครอบครัวเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าห้ามพูดชื่อมันหรือนึกภาพมันอีกเลย เพราะมันได้เห็นหน้าของเด็กชายคนนี้แล้ว และเด็กชายยังได้พูดถึงสามข้อห้ามเกี่ยวกับ Skinwalker ไว้อีกด้วย หนึ่ง คืออย่าพูดชื่อของมันออกมาในตอนกลางคืน สอง อย่ามองไปที่ตาหรือใบหน้าของมัน สาม อย่าเดินเข้าป่าเมื่อพระอาทิตย์ตกดินแล้ว และก็ยังมีเหตุการณ์อีกเยอะแยะมากมายที่มีคนได้อ้างว่าได้เจอกับ skinwalker หรือมีคลิปวิดีโอต่างๆมากมายบนโลกอินเทอร์เน็ตที่เชื่อว่าถ่ายติด skinwalker ด้วย แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ เชื่อหรือไม่ว่า skinwalker นั้นมีตัวตนจริงๆหรือไม่ หรือเป็นแค่เรื่องเล่าในตำนานของชาวนาวาโฮและชาวสหรัฐอเมริกาเท่านั้น สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีกนะครับ หรืออยากให้ผมนะครับได้เล่าหรือไปหาประวัติของสิ่งมีชีวิตตัวไหน สามารถคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ